สวัสดีค่ะ พบกับแมม KawasakiLoei นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปรู้จักฟีเจอร์สุดปังนะคะ ใน ไลน์ KawasakiLoei Official Account กันนะคะ ลูกค้าสามารถช็อปง่ายๆ ภายในคลิกเดียวนะคะ ด้วย list เมนูสำเร็จรูปค่ะ ซื้อง่ายขายคล่องผ่านได้ดีกว่าที่เคยนะคะ ด้วย list เมนูสำเร็จรูปค่ะ คลิกปุ๊บ ลิงก์ไปที่หน้าร้านปั๊บนะคะ เพียงกดใช้ภายใน หนึ่ง นาที ก็จะมี list เมนูค่ะ เหมือนแคตตาล็อกนะคะ มีสินค้าให้ลูกค้าได้เลือกมากมายนะคะ ด้วยความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ วิธีการใช้ก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เพราะว่าเรารวมกันไว้ในที่นี่ที่เดียวนะคะ วิธีใช้เป็นอย่างไรเราไปชมกันค่ะ ค่ะหลังจากที่ลูกค้านะคะ กดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอ list เมนูดังตัวอย่างนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นช่องทางหนึ่งนะคะ ในการที่ลูกค้าจะต้องติดต่อกับทางร้านโดยตรง มันก็จะทำให้ลูกค้าสะดวกมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในช่องของ YouTube นะคะ ลูกค้าก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ YouTube KawasaKi มีคลิปต่างๆ อะไรให้ชมบ้าง กดเข้าไปดูนะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับช่องของ TikTok ค่ะ TikTok ก็จะมีทางร้านหรือทางคาวาก็ได้จัดทำคลิป TikTok ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ มีคลิปอะไรบ้าง กดเข้าไปชมกันได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มีอีกช่องทางนึงนะคะ เกี่ยวกับเพจ Facebook ค่ะ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับโปรโมชั่นในรุ่นรถต่างๆ แล้วก็มีเกี่ยวกับข้อแนะนำต่างๆในเพจนะคะ ลูกค้าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดในเพจได้นะคะ แล้วก็ยังมีลูกค้าสำหรับลูกค้าที่สนใจจองออนไลน์นะคะ ก็จะเป็นเมนูจองออนไลน์นะคะ ก็ลูกค้าสามารถกดเข้าไปดู แล้วก็กดเข้าไปจองได้เลยนะคะ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการจองออนไลน์นะคะ ก็จะง่ายขึ้นนะคะ เรากดเข้ามาแล้วจะเจอขั้นตอนการจองรถนะคะ เป็นหน้าแรกเลย ขั้นตอนการจองรถอ่าเราก็เลื่อนดูนะคะ มันจะมีข้อมูลให้ลูกค้าดูก่อนเมื่อลูกค้ารับทราบแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะให้ข้อมูลได้นะคะ ลูกค้าก็กดคำว่า ติ๊กก่อนเนาะติ๊กก่อนแล้วก็กดคำว่าถัดไปนะคะ ก็จะเลื่อนในหน้าถัดไปนะคะ หน้าถัดมานี้จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลของลูกค้าที่สนใจจองนะคะ เช่นข้อมูลของลูกค้าเช่นคำนำหน้า นะคะ แล้วก็พร้อมทั้ง ข้อมูลเกี่ยวกับชื่อนามสกุลนะคะ เมื่อพิมพ์ชื่อนามสกุลเสร็จแล้วก็จะมีที่อยู่ค่ะ ที่อยู่ของลูกค้านั่นเองนะคะ พิมพ์ข้อมูลลงไปได้เลยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็หลังจากที่พิมพ์ ที่อยู่เสร็จก็มีหมายเลขโทรศัพท์แล้วเนาะแล้วก็จะมีอีเมลนะคะ มีอีเมลด้วย หลังจากพิมพ์อีเมลเสร็จในหน้านี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับลูกค้าโดยตรงนะคะ เมื่อให้ข้อมูลพิมพ์ข้อมูลรายละเอียดเรียบร้อยแล้วเราก็กดคำว่า ถัดไปค่ะ มันก็จะเลื่อนไปอีกหน้าต่อไปนะคะ พอเลื่อนมาอีกหน้านี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับรุ่นรถนะคะ รุ่นรถที่ลูกค้าสนใจ ก็เลือกได้เลยนะคะ จะมีแต่ละรุ่นนะคะ ลูกค้าก็ติ๊กเลือกได้เลยค่ะ พร้อมทั้งสามารถที่จะระบุสีของรถได้นะคะ แล้วก็ระบุลงไป ค่ะ แล้วก็เลื่อนดูนะคะ ชอบรถรุ่นไหนสีอะไรระบุลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็กดคำว่าถัดไปนะคะ เมื่อกดถัดไปเสร็จในหน้านี้นะคะ จะเกี่ยวกับ หมายเลขบัญชีนะคะ ที่ให้ลูกค้าได้สะดวกได้โอนนะคะด้วยสะดวกมากขึ้นนะคะ ลูกค้าก็โอนเข้าบัญชีนี้ได้เลยนะคะ เป็นบัญชีที่ร้านค่ะ หลังจากลูกค้าโอนเสร็จนะคะ ก็แนบสลิปการโอนใส่เข้าไปได้เลยค่ะ แนบสลิปการโอนนะคะ ข้อมูลก็ จะบันทึกให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ หลังจากที่ลูกค้าบันทึกสลิปการโอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างนี้ก็จะมีเกี่ยวกับ ก็จะให้ลูกค้านะคะ กดคำว่าส่งนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เมื่อลูกค้าส่งแล้วเรียบร้อยในข้อมูลต่างๆ ที่ลูกค้าจองไว้เนี่ย ก็จะเข้าไปในระบบในการจองออนไลน์ของลูกค้าค่ะ หลังจากที่ลูกค้าอ่านดูช่องการจองออนไลน์เรียบร้อยแล้ว เอ๊ะ จะโทรหาทางร้านมีเบอร์โทรไหม มีแน่นอนค่ะ เบอร์โทรของทางร้านมีสองเบอร์ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์แรกนะคะ จะเป็นเบอร์ของทางร้านเบอร์ร้านนั่นเองนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ มีเบอร์โทรศัพท์ชัดเจนนะคะ ลูกค้าโทรติดต่อหาทางร้านได้โดยตรงเลยนะคะ แล้วก็เป็นอีกเบอร์หนึ่งก็คือเบอร์ของมือถือร้านนั่นเองค่ะ ลูกค้ากดเข้าไปได้เลยค่ะ เป็นเบอร์มือถือร้านนะคะ รายละเอียดตามนี้เลย กดอีกครั้งหนึ่งยกหูโทรหาเราได้เลยค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำต่างๆ ที่ลูกค้าเข้ามาสอบถามได้นะคะ ก็ Rich Menu นี้นะคะ เป็นช่องทางให้ลูกค้าติดต่อกับทางร้านโดยตรง แล้วก็ทำให้สะดวกง่ายขึ้นนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เกี่ยวกับฟีเจอร์ใน ไลน์ KawasakiLoei Official Account นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ฝากติดตามผลงานของ KawasakiLoei ด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะมีคลิปใหม่ๆ มาแนะนำหรือว่ามาเสนอให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ